แม่ ทำไมวันนี้แม่แต่งหน้าแต่งตัวซะสวยเลยอะร้อยวันพันปีแบบไม่เคยเห็นแม่แต่งหน้าขนาดนี้จะออกไปไหนอะคะ
แม่นัดกับเพื่อนไว้น่ะลูกจะไปธุระกันที่ปากซอยนี่เองอะ
อะไรนะแม่ นัดเพื่อนไว้ที่หน้าปากซอย แต่แต่งหน้าแต่งตัวขนาดนี้เลยเหรอ แน่อย่าบอกนะว่านัดผู้ไว้อะ
ผู้เพ้อที่ไหนล่ะลูกตั้งแต่พ่อหนูเสียไปอะแม่ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยแม่นัดกับเพื่อนจริงๆเพื่อนแม่สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วแม่ก็เลยต้องแต่งตัวแบบเนี้ยให้มันเข้ากับเพื่อนไงลูก
อืมก็ล้อเล่นนิดหน่อยเอง
แล้วหนูจะเอาอะไรไหมล่ะขากลับแม่จะได้ซื้อมาฝาก
ไม่เอาค่ะ
งั้นก็อยู่บ้านล็อกประตูดีๆนะลูกนะ อย่าเปิดประตูให้ใครเด็ดขาดนะถ้ามีคนมากดออดน่ะเพราะว่าคนสมัยเนี้ยมันเชื่อใจกันยากลูก
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
แม่ไปละ
รีบไปรีบกลับนะคะ
จ้า
เข็ม เป็นไงบ้างไม่เจอตั้งนานสบายดีไหม
สบายดีพี่มาทำไมเนี่ย
คือ พี่คิดถึงเข็ม
จะมาคิดถึงฉันทำไมเราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ
ก็ จริงๆฉันเดือดร้อนอ่ะขออาศัยบ้านเข็มก่อนได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่ พี่จำได้ไหมพี่เป็นคนไล่ฉันออกจากบ้านเอง
ก็ตอนนั้นนะฉันเป็นโง่เองที่ทำอะไรผิดพลาดไปอ่ะเข็มให้อภัยนะแต่ตอนนี้เดือดร้อนขออาศัยอยู่ได้ไหม
ยังไงก็ไม่ได้ฉันอยู่กับลูกสาวมันน่าเกลียด
มันก็ไม่ใช่ปัญหานี่เพราะเราอยู่กันคนละส่วนแล้วตอนนี้ฉันเดือดร้อนสงสารฉันถือว่าให้ลูกหมาตัวนึงอาศัยอยู่แล้วกันนะห้องเล็กๆก็ได้ห้องสกปรกแค่ไหนฉันก็อยู่ได้นะขอซุกหัวนอนแค่นั้นเองเดือนเดียวแล้วฉันจะไปเลยนะเข็มนะ
แล้วฉันจะไว้ใจพี่ได้ยังไง
ผมเป็นลูกผู้ชายผมมีความเป็นลูกผู้ชายเพียงพอรับรองเลยผมจะไม่ทำให้เข็มผิดหวัง ขอแค่ให้ได้อยู่เท่านั้นนะสงสารผมเถอะนะผมไม่มีที่อยู่จริง
ก็ได้ งั้นตามฉันมา แหวน แหวน แหวนเอ้ย
ค่ะแม่ เอาแม่ ทำไมกลับมาไวจังเลยอะคะ ไหนบอกว่าออกไปหาเพื่อน นี่ไปไม่ถึง10 นาทีเลยนะ อ้าวแม่คะ ใครอะคะ
ลุงศักดิ์นะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุงศักดิ์เขาเป็นใครอะคะ แม่ไม่เคยเล่าให้หนูฟังเลย
ลุงศักดิ์อะเขาเคยเป็นแฟนเก่าแม่อะลูกตั้งแต่แม่ยังไม่เจอพ่อหนูน่ะ แต่ตอนเนี้ยลุงเขาเดือดร้อน
แล้วลุงเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรคะแม่
ลุงเขาบอกว่าเขาจะมาขออาศัยอยู่ที่บ้านเราสักเดือนพอเขาหางานทำได้แล้วเขาก็จะไปหนูจะว่าอะไรไหมล่ะ
หนูจะว่าอะไรล่ะแม่ ดีซะอีกที่ลุงศักดิ์อะเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ลุงเขาจะได้ช่วยทำสวน แล้วก็อีกอย่างมีงานที่เราสองคนอะทำไม่ได้ ลุงเขาจะได้ช่วยทำด้วย
ขอบใจนะหนูแหวน ลุงอ่ะอยู่แค่เดือนเดียว ถ้าลุงได้งานนะลุงจะรีบไปเลย ช่วงเนี้ยลุงสัญญานะลุงอ่ะจะไม่ก้าวก่ายหนูกับแม่ มีอะไรให้ลุงช่วยบอกลุงได้เลย ลุงทำได้เต็มที่
ค่ะ ลุงเข้ามาอยู่ที่บ้านหนูอ่ะก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะ อีกอย่างก็คิดซะว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านของลุงเองละกัน
ขอบคุณมากเลยนะ
ลุงคะไม่ต้องไหว้หนูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูอายุสั้น
เออลุงดีใจอ่ะ
ถ้าลุงขาดเหลืออะไรอ่ะก็บอกหนูกับแม่ได้เลยนะคะ
จ้ะ
ถ้างั้นแม่คะ คุยกับลุงศักดิ์ไปก่อนนะ หนูขอตัวไปเคลียร์งานส่งให้เจ้านายก่อน
ได้ลูก ฉันน่ะโล่งอกไปเลยนึกว่าลูกจะไม่เข้าใจที่ให้พี่มาอยู่ด้วยอ่ะ
เออ หน่วยในใจดีนะ ตอนแรกผมก็กลัวเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมสบายใจละ
งั้นเดี๋ยวฉันพาพี่ไปดูห้องก่อนนะไป
ก็ดีเหมือนกัน
พี่ศักดิ์อยู่ห้องนี้นะแคบนิดหน่อยอยู่ได้ไหม
โอ้อยู่ได้สิคุณอยู่ได้สบายเลยอย่างนี้เฮ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ให้ที่ซุกหัวนอน
อุ๊ย ไม่ต้องยกมือไหว้ฉันหรอกถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกฉันได้นะหรือบอกลูกสาวฉันก็ได้
จ้ะจ้ะเออเข็มไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวตรงนี้จัดการเอง
เช็ดซ้ายเช็ดขวาเช็ดหน้าเช็ดหลัง สะอาดเอี่ยมอ่องจริงๆเลย ไหนดูสิ มีฝุ่นไหมเนี่ย โอ้ยอะไรกันเนี่ย จัดให้หน่อยเนี่ย ลุงศักดิ์มาตอนไหนคะเนี่ยทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยอ่ะ
คืออ๋อจะมาถามว่าแม่ไปไหน
อ๋อแม่ไปตลาดค่ะไปตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยสงสัยแวะคุยกับเพื่อนอยู่อะค่ะ
แล้ววันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
แหวนไม่ได้ทำงานค่ะวันนี้แหวนหยุดแหวนก็เลยมาทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วลุงทานอะไรหรือยังคะ
ยัง
ถ้างั้นเดี๋ยวแหวนไปอุ่นขนมให้นะคะ
คือ ลุงอยากทานอย่างอื่นมากกว่า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแหวนเอาผ้าไปซักก่อนนะคะ
เดี๋ยวจ้ะ อยู่เป็นเพื่อนลุงก่อน
ลุงศักดิ์คะ ไม่ต้องจับก็ได้ค่ะ
คือลุงเหงาอ่ะ
ลุงศักดิ์เหงา ถ้าลุงเหงาลุงก็ไปดูหนังฟังเพลงหรือว่าดูทีวีดูช่องที่ผู้ชายเขาดูกันมันก็จะได้ไม่เหงาไงคะ
อยาก ดูหนูอะ อยากดู
ดูอะไรคะลุง
หนูมีแฟนหรือยัง
แหวนยังไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ
อยากมีไหม
แหวนยังไม่คิดเรื่องนี้เลยค่ะ
วันเดียวก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะคะ แฟนวันเดียว คือยังไงอะคะแหวนไม่เข้าใจอะงง
คือ ลุงขอสารภาพนะ เมื่อก่อนไม่เคยคิดอะไรกับหนูเลยแต่เมื่อสักครู่ ลุงเห็นหนูสวยอะหนูเซ็กซี่คือแล้ว ลุงแพ้คนผมสีทองอะนะ
ลุงคะ ทำอะไรอะคะ
นะ ช่วยลุงด้วยนะลุง
ไม่ค่ะลุงไม่เอาค่ะ
แค่วันเดียวเองนะ
อย่านะคะลุงอย่าค่ะ
นะ เดี๋ยวก็ได้นะ
พี่ศักดิ์ ทำอะไรน่ะ
แม่
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ลุงศักดิ์อะค่ะเขาจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับหนูอะแม่แล้วเขาบอกว่า แฟนวันเดียวแล้วก็ขอครั้งเดียวอะไรของเขาก็ไม่รู้อะแม่
คือเข็มต้องใจเย็นๆนะพี่ไม่ได้ตั้งใจ
พี่ศักดิ์ นี่ขนาดไม่ตั้งใจนะถ้าฉันมาไม่ทันลูกสาวฉันไม่เสร็จไปแล้วเหรอฮะ
พี่ขอโทษอ่ะ
พี่ศักดิ์ไม่ต้องมาขอโทษเลย พี่เคยสัญญากับฉันแล้วใช่ไหมก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านฉันเนี่ยพี่บอกว่าพี่จะไม่ทำอะไรไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอะไรกับลูกสาวฉันแล้วทำไมพี่ทำแบบนี้ ฮะ ฉันอุตส่าห์สงสารพี่ให้พี่เข้ามาอยู่ด้วย พี่เนี่ยเลวตั้งแต่หนุ่มยันแก่เลยนะเลวเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ พี่ออกไปเลยอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วออกไปเลยไป ถ้าพี่ไม่ไปฉันจะแจ้งตำรวจ
เข็มถ้าไล่พี่ไปอ่ะแล้วพี่จะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
มันก็เรื่องของพี่สิออกไป
ให้โอกาสพี่นะให้โอกาสพี่อีกครั้งนะ แหวน ลุงขอโทษนะ
ไปเลย
ได้ พี่ยอมรับผิด พี่ยอมรับผิดเองพี่เป็นคนไม่รักษาสัญญา เข็มอุตส่าห์ใจดีให้พี่อยู่แต่พี่ดันทำลายมันทั้งหมด หนูแหวน ลุงต้องขอโทษหนูแหวนนะที่ ทำไม่ดีกับหนูแหวน
ก็ไปสิมันนั่งอยู่ทำไมล่ะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ ต่อไปเนี่ย เราอยู่กันสองคนแม่ลูกเราจะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับใครอีกแล้วจะไม่ให้ใครเข้ามาอยู่ในบ้านอีกแล้ว